ទួល
ណា ងង
ត្រូវ ខាងនេះខាងនោះហើយមិនអីទេអូវាលឺទៅលឺអត់រត់
តាមជួយជីខ្នងខ្ញុំមិនអត់ឃើញ។
มาต่อกันที่ EP 2 นะครับ หลังจากที่ให้ เพื่อนๆทุกคนได้ดูโครงสร้างของ บ้านหลังนี้เสร็จแล้ว นี่เป็นขั้นตอนการมุงเมทัลชีทนะครับ เมทัลชีท ที่หุ้มฉนวน PU นะครับ หุ้มฉนวน PU โฟม ดูนะครับ นี่ครับ หุ้มฉนวน PU โฟม อันนี้จะกันความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าก็ดีกว่าที่ไม่ได้ ติดตั้ง PU เลยเพราะว่า อันนี้จะป้องกันเสียงจากฝนตกและ ป้องกันความร้อนจากแสงแดดได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า เสร็จไปแล้วนะครับใช้เวลามุงอยู่1วันใช้คนงาน2คน นะครับ ส่วนที่เหลือยังไม่ได้ทำก็คือปิดข้างหน้าจั่วนะครับ ปิดข้างหน้าจั่วปิดข้างเมทัลชีทข้างบนตรงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะติดตั้งภายในวันนี้ หลังจากนั้นก็จะส่งงานนะครับ ซึ่งผมได้รับแค่โครงสร้างแล้วก็ มุง นะครับมี2อย่างที่ผมได้รับ ส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ การมุงเมทัลชีท นะครับ ซึ่งบ้าน ถ้าเราทำได้แบบนะครับการมุงจะเสมอกัน แนวของส่วนเหลือที่เราเผื่อไว้10 เซนนะครับก็จะเท่ากัน ความยาวของตัวบ้าน13 เมตร 18 เซนนะครับ ความกว้างของตัวบ้านที่ยื่นออกมาทั้งหมดคือ12 เมตร 26 เซนนะครับ ก็ถือว่า ไม่เล็กนะครับถือว่าไม่เล็ก พอดีพอดีครับ มองหลายๆมุมก็สวยอยู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ อันนี้เมื่อวานนี้ผมขึ้น เมื่อวานนี้ผมมานั่งทำคนเดียวผมขึ้นคนเดียวครับคือ ครอบหน้าจั่วนะครับ เมื่อวาน นี่ครับ เมื่อวานนี้ผมครอบหน้าจั่วนะครับ ใช้เวลาครอบอยู่2 ชั่วโมง เสร็จนะครับ นี่คือข้างบนของ ตัวบ้านหลังนี้นะครับ การยึดน็อต การยิงน็อตต่างๆต้องเป็นแถวนะครับเพราะว่า ต้องผิดไม่ได้เลยนะครับ คือถ้าผิดนี่มันจะฟ้องไปถึงข้างล่างเลยมันจะไปทะลุแผ่นPU โฟม จะทำให้เป็นรอยนะครับ ต้องเอาให้เป๊ะ สรุปแล้วคือสวยครับพอทำเสร็จก็ดูสวยงามดี ครับ สวยงาม อันนี้ก็เหลือ เก็บข้างปิดข้างตรงนี้ครับ อันนี้เป็นมุมด้านบนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ นะครับ จะขึ้นเช้าๆก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่า กลัวลื่น เพราะว่ามีน้ำค้างเกาะที่แผ่นเมทัลชีทมากมาย ก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวรอให้ น้ำค้างตรงนี้แห้งไปก่อนเดี๋ยวผมถึงจะขึ้นยิงข้างตรงนี้แป๊บเดียว ไม่นาน